เอาล่ะครับผมกลับสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านอย่างเป็นทางการด้วยนะครับมาพบกับผม GG Movie และคลิปนี้ผมก็จะมาสปอยเรื่องดาบราชันปีศาจเหมือนเดิมนะครับผมและสำหรับคลิปนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมคลิปพร้อมกันได้ตอนนี้เลยนะครับผม หลังจากที่พระเอกนะครับได้เข้าปะทะกับหัวหน้าตระกูลฉีพระเอกนั้นก็ยังควบคุมพลังจากดาบไม่ได้เหมือนเดิมนะครับผมซึ่งเพื่อนพระเอกก็ได้ทำการขว้างระเบิดไข่เน่าเข้ามาช่วยพระเอกจากนั้นหัวหน้าตระกูลฉีก็ได้ถามกับทหารว่าเซียวซุยอยู่ที่ไหนทหารนะครับผมจึงตอบว่าในช่วงชุลมุนจึงได้ถูกลักพาตัวไปแล้วทำให้หัวหน้าตระกูลฉีก็ถึงกับโกรธเป็นอย่างมากและฉากนะครับก็จะตัดมาที่พระเอกซึ่งได้โดนระเบิดแก๊สไข่เน่าเข้าไปพระเอกนั้นก็เลยได้เผลอหลับนะครับผมพร้อมกับดาบราชันนั่นเองและเมื่อพระเอกตื่นขึ้นเขาก็ได้คิดในใจว่าที่นี่ที่ไหนกันมันคือห้องพักที่เหยาฉือเคยพูดถึงหรือเปล่าทำไมมันดูน่ากลัวแปลกๆหรือว่าข้าได้ตายไปแล้วกันเนี่ยทั้งที่ยังควบคุมพลังจากดาบไม่ได้แท้ๆและต่อมานะครับพระเอกก็ได้พบกับสาวสวยคนหนึ่งพระเอกจึงได้บอกว่าเจ้างดงามขนาดนี้หรือว่าเจ้าตกลงมาจากสวรรค์ใช่หรือเปล่านางนะครับผมจึงตอบที่นี่คือสวนหลังบ้านของตระกูลเฉินของข้าเองพระเอกจึงได้บอกว่าบางทีสวรรค์อาจจะอยากให้รางวัลกับข้าก็ได้ก็เลยส่งสาวงามเช่นเจ้ามางั้นสินะและทันใดนั้นพระเอกนะครับก็ได้นึกขึ้นได้ว่าเหยาฉือนั้นเคยได้บอกว่าที่บ้านของตระกูลเฉินนั้นมีผีสิงอยู่และเมื่อพระเอกรู้ตัวนะครับผมเขาก็ได้โดนผีหลอกเข้าไปเต็มๆจากนั้นพระเอกก็ได้มาเจอกับเหยาฉืออีกครั้งซึ่งพระเอกก็ได้รีบฟ้องเหยาฉือไปว่านี่เจ้าไปไหนมากันข้าได้เจอผีที่บ้านของตระกูลเฉินและจากนั้นเหยาฉือนะครับก็ได้แนะนำให้พระเอกได้รู้จักกับสาวเล่นดนตรีในร้านที่พระเอกนั้นได้ไปนั่งกินข้าวมานั่นเองซึ่งเธอนั้นก็มีชื่อว่าวูหยางและเธอก็ได้กล่าวขอบคุณพระเอกและเหยาฉือเพราะในช่วงชุลมุนนั้นเธอนั้นก็เกือบเอาชีวิตไม่รอดแต่ก็ได้พระเอกและเหยาฉือที่ได้ช่วยชีวิตของเธอไว้พระเอกจึงได้บอกนะครับผมว่าสาวงามเช่นเจ้าไม่ต้องขอบคุณข้าก็ได้และจากนั้นเหยาฉือก็ได้บอกพระเอกว่าแท้จริงแล้วแม่นางวูหยางนั้นไม่ใช่ผู้หญิงแท้นั่นจึงทำให้พระเอกนั้นตกใจเป็นอย่างมากนะครับและจากนั้นพระเอกนะครับก็ได้เจอกับสหายเก่านั่นเองซึ่งเขานั้นก็เป็นถึงสุดยอดนักดาบประจำตระกูลหัวแต่ทว่าเขาและพระเอกนะครับผมก็ชอบทะเลาะกันบ่อยๆซึ่งเขาก็มีชื่อว่าเฟิงหลิวและเฟิงหลิวนั้นจึงได้บอกกับพระเอกว่าถ้าหากเจ้าอยากโค่นล้มตระกูลฉีและช่วยเมืองแห่งนี้จริงๆแล้วก็ ข้าเองก็จะเอาด้วยพระเอกจึงได้บอกไปนะครับว่างั้นข้าขอดูฝีมือของเจ้าหน่อยละกันว่าไม่ได้เจอกันนานฝีมือของเจ้านั้นพัฒนาไปถึงไหนแล้วซึ่งเฟิงหลิวนะครับผมก็ได้โชว์เทพให้พระเอกดูซึ่งเฟิงหลิวเนี่ยนะครับผมเขานั้นก็รู้ดีว่าพระเอกนั้นก็มีพลังไฟที่ร้อนแรงมากๆเขาจึงได้ทำการใช้วิชากำลังภายในที่ก็เป็นวิชาด้านความเย็นนะครับเพื่อดับไฟในตัวพระเอกแต่ทว่าพระเอกนั้นก็ได้ระเบิดพลังไฟขั้นสุดยอดออกมาให้เฟิงหลิวได้ดูซึ่งเฟิงหลิวจึงได้ใช้พลังทั้งหมดของเขาเพื่อเข้าปะทะกับพระเอกเพื่อหยุดพลังไฟของพระเอกนะครับผมจนเกิดเป็นแรงระเบิดและเขาก็ได้บอกพระเอกว่าเพลงดาบของเจ้านั้นถือว่าไม่ธรรมดาแต่ถ้าหากว่าเจ้ายังควบคุมพลังจากดาบราชันไม่ได้มันก็เปล่าประโยชน์รีบหาวิธีควบคุมมันซะก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายเกินแก้ถ้าเกิดว่าเจ้าควบคุมมันได้แล้วก็ยากที่ใครจะสามารถหยุดเจ้าได้และเหยาฉือก็ได้บอกนะครับผมว่าทั้งสองคนนั้นเป็นเพื่อนกันจริงหรือไม่เนี่ยทำไมตอนต่อสู้กันดูเหมือนกับว่าทั้งสองจะเอาจริงกันมากๆราวกับว่าจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งบาดเจ็บหนักเลยทีเดียวซึ่งเช้าวันต่อมานะครับพระเอกนั้นก็ได้ทะเลาะกับเฟิงหลิวต่อซึ่งเฟิงหลิวก็ได้บอกกับพระเอกว่าร้านอาหารที่พวกเราจะไปจะต้องเป็นร้านที่ราคาแพงเท่านั้นไม่อย่างนั้นข้าก็จะไม่ไปด้วยพระเอกก็เลยได้บอกไปนะครับผมว่าเจ้านี่มันช่างเรื่องเยอะซะจริงเฟิงหลิวจึงได้ตอบกลับว่าอย่างน้อยข้าน่ะก็มียศถาบรรดาศักดิ์อันสูงส่งอยู่ที่ตระกูลหัวแล้วเจ้าล่ะที่ผ่านมาเจ้าได้ทำอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันบ้างหรือยังพระเอกนั้นจึงตอบว่าอย่างน้อยข้าก็ไม่กลัวอะไรก็แล้วกันและเมื่อมีคนเดือดร้อนข้าเองเนี่ยก็พร้อมที่จะเข้าไปช่วยเหลือพวกเขาเสมอเฟิงหลิวจึงได้ตอบนะครับว่าเจ้านะยังให้เพื่อนของเจ้าช่วยปาระเบิดไข่มาช่วยอยู่เลยไม่ใช่หรือยังไงและเฟิงหลิวก็ได้บอกต่อนะครับว่าพวกเจ้านั้นดูเหมือนจะไม่มีเงินจ่ายร้านอาหารราคาแพงๆงั้นเอาเป็นว่ามื้อนี้ข้าเลี้ยงกันแล้วกันซึ่งวูหลางนะครับเขาก็ได้บอกพระเอกว่าอย่าไปถือสาคนอย่างเฟิงหลิวเลยพวกสุดยอดนักดาบก็มักจะทำตัวแบบนี้แหละแต่ถึงอย่างนั้นเขาก็เป็นคนจิตใจดีมากและเหยาฉือก็ได้บอกกับพระเอกว่าในบรรดาเจ็ดตระกูลใหญ่เฟิงหลิวนั้นถือเป็นยอดอัจฉริยะที่มีชื่อเสียงมากฝีมือของเขานั้นดังไกลไปทั่วทุกสารทิศและพี่ชายของเขาก็ได้ถูกสังหารโดยคนที่ชื่อลี่หยูทำให้เฟิงหลิวนั้นต้องการล้างแค้นชายผู้นั้นมาโดยตลอดซึ่งเฟิงหลิวก็เคยได้ปะทะกับลี่หยูมาแล้วครั้งหนึ่งซึ่งเขานั้นก็ได้พ่ายแพ้ และรอดตายมาได้อย่างปาฏิหาริย์มากๆและจากนั้นเขาก็ได้ดื่มเหล้าไม่หยุดเพื่อให้ลืมความเจ็บปวดที่ไม่สามารถล้างแค้นให้พี่ชายได้และว่ากันว่าชายที่ชื่อลี่หยูนั้นเคยได้ต่อสู้กับกองทัพยอดอัจฉริยะนับ 1,000 คนแต่ทว่าเขาก็ยังสามารถรอดตายมาได้พระเอกก็เลยได้บอกไปนะครับว่ามีคนที่สุดยอดแบบนั้นอยู่บนโลกใบนี้ด้วยงั้นหรอเนี่ยและเรื่องราวของดาบราชันปีศาจในตอนที่ 3 นะครับผมก็ได้ดำเนินมาถึงจุดสิ้นสุดนะตรงนี้นะครับถ้าทุกคนชื่นชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์แชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับและสำหรับวิดีโอนี้ผมทำหน้าที่เต็มที่แล้วต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผม